สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาเปิดขายนะคะ เป็นงานมีดเหน็บเดินป่าขนาดใบ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ หก มิลค่ะ ส่วนตัวด้ามนะคะ ยาวอยู่ที่ หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี ชุบน้ำมันนะคะ ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดค่ะ ตอกโลโก้ขอให้รวยนะคะ ลูกค้า อ่ะงานชุดนี้นะคะจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่ะงั้นนับเล่มสีดำตัวนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่ง ลูกค้ารับเล่มไหนแคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ เจ โอ วาย แอล วาย เก้าเก้าสอง ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า ได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางการโอนเงินนะคะ มีบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ จิราภาโพตาเท่านั้นค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้ารับสองเล่มบริการเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นเล่มที่สองค่ะ นี้เบอร์สามนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากดูรูปภาพแบบละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักข้อความได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าถ่ายรูปให้เป็นเล่มๆนะคะ ตัวนี้เบอร์สี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมีดเหน็บใบข้าวนะคะ เพราะว่าท้องใบเรียวนิดนึงนะ ขนาดใบมีดจะยาว สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันหมดนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิลค่ะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์หกนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ตัวนี้เบอร์เจ็ดนะคะ ใบท้องเรียวค่ะ ตัวนี้เป็นมีดเหน็บใบข้าวนะคะ อ่ะ และมาถึงเล่มสุดท้ายนะคะ เบอร์แปด ตัวนี้จะมี safeguard มือนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สันอยู่ที่ หก มิลนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ใช้งานนะคะ มีรับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ลูกค้า คมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานค่ะ รับประกันความคมทุกเล่มค่ะ สนใจเล่มไหนทักข้อความได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ